ปลาทองท่องนิยาย
บทที่เก้า ไม่ได้การละต่อให้บิดาของอีกฝ่ายเป็นถึงท่านแม่ทัพใหญ่เผยแต่นางต้องคิดหาวิธีแยกเผยจืออี้ออกจากคุณชายหวงให้จงได้คุณชายหวงต้องเป็นของนางเพียงผู้เดียว ข้าคิดดูแล้วไปดูสถานศึกษาเสียหน่อย จะได้ไปเยี่ยมเยียนคนที่ทำงานอยู่ที่นั่นด้วย จะได้รู้ว่าต้องเตรียมการสอนอย่างไรและรับช่วงต่อกันได้ไม่สับสนตอนแรกข้าคิดจะไปถามเจ้าที่บ้าน แต่ไม่นึกเลยว่าจะมาเจอกันที่นี่ เช่นนั้นเราก็ไปด้วยกันเถิดข้ากำลังไปที่สถานศึกษาอยู่พอดีพรุ่งนี้ท่านจะได้เริ่มงานสอนได้ เอาสิไปด้วยกันเลย ทั้งคู่ต่างทิ้งเคยอยู่จินเอาไว้ที่เก่าและเดินเคียงข้างกันไปในทิศทางของที่ตั้งสถานศึกษา คุณหนูท่านไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ขอรับ บ่าวของบ้านสกุลเคอร์ถามถึงใบหน้าแดงก่ำของหัวหมูไม่สิเคอโยจินยังร้อนใจแต่เคอโยจินกลับชี้นิ้วไปตามทางของผู้เผยจืออี้ อาติ้งนางบอกว่าคุณชายหวงจะไปสถานศึกษาอย่างนั้นถือ คุณหนูอย่าลืมสิขอรับท่านเพิ่งรับปากแม่นางเผยว่า จะไม่ว่าร้ายคนแล้วนะขอรับ หุบปากสถานศึกษาที่คุณชายหวงจะไปนั่นใช่ที่พวกเด็กๆจนๆเรียนกันอยู่ใช่หรือไม่ เคยอยู่จินแผดเสียงใส่ใช่ขอรับในตาของเคยโยจินเปล่งประกายชั่วร้ายนางมีแผนแล้ว แรกเริ่มมนุษย์นั้นจิตใจใสสะอาดหากการผันคืนผ่านสันดานย่อมแปรเปลี่ยน ใกล้กับศาลเจ้าแม่กวนอิมอาจเป็นที่สักการะของผู้คนในหมู่บ้านมีเสียงท่องอาขยานดังแจ้วแจ้วมาจากสถานศึกษาที่ดูสะอาดสะอ้านและเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีอบรมบุตรธิดาคือความผิดของบิดาพวกเด็กๆท่องคำไปพร้อมๆกับชายหนุ่มทันใดนั้นก็มีเสียงอุทานอย่างชื่นชมดังมาอีกคราหนึ่ง ดูสิดูสิ หวงฝูจี้นิ้วหน้าปลายตามองไปยังกลุ่มที่มาของเสียงเหล่านั้นเพื่อเป็นการบอกพวกนางว่ากำลังรบกวนการสอนอยู่ให้เงียบเสียงกันลงหน่อยเพื่อไม่ให้กระทบต่อการเล่าเรียนของเด็กๆลำพังเขาไม่มองยังพอว่าแต่พอกวาดตาไปมองเท่านั้นเหล่าหญิงสาวก็ส่งเสียงกันอย่างเพ้อคลั่งมากขึ้นกว่าเดิม คุณชายหวงมองข้าเขามองข้า ใครว่าเขามองข้าต่างหาก ข้าต่างหากละเป็นข้าเสียงทะเลาะเบาะแว้งที่ดังขึ้นจากทางด้านหลังนั้นมีเคอโยจีเป็นผู้นำพอนางตวาดเสียงดังกว่าใครๆทำให้หวงฟูจี้นึกอยากจับพวกสตรีที่มารบกวนการสอนของเขาโยนออกไปให้พ้นๆวันนี้เผยจืออี้นำสินค้าไปส่งที่ร้านยาหลายแห่งในตัวอำเภอและขากลับผ่านสถานศึกษาแต่เดิมนั้นหญิงสาวไม่คิดจะเข้าไปรบกวนการสอนของหวงฟูจี้แต่พอชายหนุ่มรับช่วงสอนมาหลายวันแล้วไม่รู้ว่าสอนได้เป็นอย่างไรบ้างนางจึงลองแวะเข้าไปดูสักเล็กน้อยจะได้หายคาใจ เตาโต เดี๋ยวเจ้าออมไปที่สถานศึกษาหน่อย คุณชายห่วงรับช่วงสอนแทนอาจารย์หลี่มาได้หลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าปรับตัวได้แล้วหรือไม่ อย่างไรพวกเราก็แวะเข้าไปดูเสียหน่อย ขอรับ เตาโตบังคับรถม้าให้เลี้ยวไปทางสถานศึกษา แต่ยังไม่ทันที่รถม้าจะหยุดดี ก็ได้ยินเสียงเอะอะของสตรีดังมาทำให้เผยจืออี้ขมวดหัวคิ้วฉับ ชี้นิ้วไปยังสถานศึกษาพลางถาม เตาโต สถานศึกษาของพวกเรารับพวกสตรีเข้ามาเป็นนักเรียนตั้งแต่เมื่อใด แค่ฟังเสียงก็รู้แล้วว่าไม่ใช่พวกเด็กแน่นอน ไม่มีนะขอรับ ข้าจำได้ว่ารับมาแต่เด็กๆทั้งนั้น ไม่มีนักเรียนที่วัยเดียวกับคุณหนูเลยสักคน เตาโตสั่นศีรษะ ที่พอจะนับว่าเป็นสาวหน่อย ก็มีแต่หลานสาวอายุสิบขวบ ของแม่นมอู่ที่โตที่สุด แต่นางเป็นคนสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ไม่มีทางทำเสียงเอะอะแบบนี้แน่ เตาโตพยายามคิดทบทวน ถึงพวกนักเรียนที่อยู่ในสถานศึกษา เอาเถิด เข้าไปแล้วเดี๋ยวก็รู้ เผยจืออี้ลงจากรถม้า พร้อมโบกมือเดินนำไปให้ป่าเจียว กับเตาโตเดินเข้าไปด้วยกัน ทันทีที่ย่างเท้าเข้าไปในสถานศึกษา ก็เห็นภาพที่พวกสาวๆกำลังส่งเสียงทะเลาะกันอยู่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น สถานศึกษาของนาง เป็นที่สำหรับเรียนหนังสือมิใช่ตลาดสดที่ให้คนมาตบตีกันเล่นหรอกนะ เผยเจืออี้เงียหูจับประเด็นที่พวกนางทุ่มเถียงกันอย่างดุเด็ดเผ็ดเดือด จนเข้าใจว่าที่แท้แต่ละคนก็พุ่งเป้ามาที่ห่วงฟูจี้กันนี่เอง หญิงสาวโค้งริมฝีปากขึ้นเป็นรอยยิ้มเย็น ก่อนกวักมือให้เตาโตกับป่าเจียวก้าวเข้ามาจากนั้นหญิงสาวก็กระซิบสั่งพวกเขาที่ข้างหู ไม่นานสถานศึกษาที่มีแต่เสียงเจียวจ้าวก็เงียบกริบในบัดดล และหลังความตกตะลึง สิ่งที่ตามมาก็คือเสียงกรีดร้องดังลั่น พอพวกสาวๆมองดูหน้าของคู่กรณีที่เพิ่งมีปากเสียงกันก็เห็นว่าอีกฝ่ายต่างมีสภาพชุ่มโชกราวกับเพิ่งตกลงไปในน้ำแกงไก่ไม่ต่างจากตนเอง จึงพากันหันหน้าขวับไปจ้องตัวกันด้วยสายตาเกรี้ยวกราด เผยจืออี้กับบริวารทั้งสองนางยังคงถือถังที่เพิ่งสาดน้ำเอาไว้อยู่คามือ เผยจืออี้ เจ้าทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไร เคยโยจินยกมือขึ้นปาดผมเปียกๆที่ตกลงมาปลกหน้าและชี้นิ้วตวาดใส่หน้าของหญิงสาว นั่นสิ เจ้าสาดน้ำใส่พวกเราแบบนี้ หมายความว่าอย่างไรกัน เหล่าสตรีทั้งหลายต่างหันกลับไปเข้าข้างเคยโยจินกันทันควัน เดิมทีสถานศึกษาอันกว้างใหญ่นี้ยังมีที่ว่างเหลืออยู่อีกมาก แต่วันนี้กลับแน่นขนาดโกลาหลไปหมด เผยจืออี้กวาดตามองผู้สีหน้าคลั่งรักของสตรีที่ไม่ได้มีแก่ใจอยากร่ำเรียนหนังสือ แต่กลับทำหน้าหนาเข้ามาจับจองที่นั่งด้วยสายตายามหยัน หมายความว่าอย่างไรนะหรือข้าต่างหากที่ต้องถามพวกเจ้าหมายความว่าอย่างไร ถึงได้ทำให้สถานศึกษากลายเป็นตลาดสดแบบนี้ เคยโยจินกัดฟันกรอด สถานศึกษาแห่งนี้เป็นของเจ้าหรือ เหตุใดพวกเราจะมาเรียนบ้างไม่ได้ น่าชังนัก วันนี้นางอุตส่าห์สวมชุดใหม่เอี่ยม และบรรจงแต่งตัวเป็นอย่างดี เพื่อให้คุณชายห่วงได้ชื่นชมในความงามของนาง แต่กลับถูกสตรีร้ายกาจนางนี้สาดน้ำใส่ จนเครื่องประทินโฉมจางหายไปกับสายน้ำหมดแล้ว ต้องขออภัยอย่างสูง แต่สถานศึกษาแห่งนี้เป็นของข้า ข้าเป็นคนออกทุนสร้าง และจ่ายเงินจ้างอาจารย์มาสอนเอง ใครมีปัญหาหรือไม่ เผยเจออี้เชิดหน้าขึ้นสูง เข็นเสียงเยาะ เป็นของเจ้าแล้วอย่างไร หรือว่าสถานศึกษาไม่อนุญาตให้ผู้อื่นเข้ามาร่ำเรียนหนังสือ พวกเราเองก็อยากมาเรียนเหมือนกัน สตรีชุดสีหวานยกสองมือขึ้นเท้าเอว และก้าวออกมาเผชิญหน้ากับนาง คนอื่นๆจึงพยักหน้ารับ ถูกต้อง พวกเราก็อยากมาเรียนด้วยเช่นกัน อยากเรียนถือ ได้ จ่ายค่าเล่าเรียนมา ไม่รวมค่าอาหารกลางวัน และก็อาหารว่าง ค่าเล่าเรียนของคุณชายหวงวันละหนึ่งตำลึง รีบควักกันออกมา พวกเจ้ามากี่วันกันแล้ว เผยจืออี้ทำตัวเป็นแม่ค้าหน้าเลือด ที่คันไม้คันมืออยากขูดรีดคนเต็มแก่ มีหลายเสียงดังมาจากทางด้านหลังของพวกสาวๆ พวกเขามากันห้าวันแล้ว ห้าวันแล้ว ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่หกสินะ คนละหกตำลึง รีบจ่ายออกมาเดี๋ยวนี้ ใครที่ไม่จ่ายก็ไสหัวไป นี่ไม่ใช่สถานที่ศึกษาที่พวกเจ้าจะมานั่งชมบุรุษ นางจงใจพูดแรง อย่างเชื่อแน่ว่าสตรีพวกนี้จะต้องยอมถอยออกมาแน่นอน ไม่ขูดรีดกันเกินไปหน่อยถือ ค่าเล่าเรียนที่ไหนแพงปานนี้ สตรีอีกนางหนึ่งประท้วงขึ้นมาบ้าง ถูกต้อง ข้าขูดรีด เพราะค่าใช้จ่ายของสถานศึกษาแห่งนี้ ข้าเป็นคนออกเองทั้งสิ้น แต่ละเดือนต้องใช้เงินไม่น้อย ไหนเลยจะให้พวกเจ้ามาเรียนเปล่าๆได้ จ่ายมา เผยจืออี้ยังคงแสดงท่าทางของเจ้านี่จอมโหดต่อไป ไม่มีเงินก็ไสหัวไป สถานศึกษาของข้าไม่ต้อนรับ ทันทีที่ได้ยินว่าไม่มีเงินก็ให้ออกไป สตรีชุดแดงนางหนึ่งก็หันไปออดอ้อนหวงฝูจี้ ที่ยืนนิ่งอย่างไม่มีปากเสียงอยู่ที่ด้านข้าง คุณชายหวง ท่านช่วยพูดให้พวกเราหน่อยเถิด พวกเราอยากเรียนกับท่านจริงๆ แต่ยังไม่ทันที่มือของสตรีชุดแดงจะแตะถูกเขา ชายหนุ่มก็ถอยหนีห่างออกไปสองก้าวได้อย่างแนบเนียน ทำให้นางคว้าได้เพียงอากาศธาตุและล้มคว่ำลงไปที่พื้น เสียงหัวเราะครืนดังในทันที ตอนแรกหญิงชุดแดงนึกว่าเป็นแค่ความบังเอิญเท่านั้น และเมื่อคิดว่าหวงฝูที่เห็นนางหกล้ม ต้องช่วยเข้ามาประคองอย่างอ่อนโยนแน่ๆ แต่คิดไม่ถึงว่าแม้แต่มองเขายังไม่มอง ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำให้หญิงสาวต้องตะกายขึ้นจากพื้นเองด้วยความอับอาย ก่อนจะวิ่งกลับเข้าไปในกลุ่มของสตรีเหล่านั้น ยกมือขึ้นปิดหน้าร้องไห้กระซิก คุณชายหวง พวกเราตั้งใจมาเด่นกับท่าน ท่านจะให้พวกเราไปไม่ได้นะ เคยอยู่จินอ้อนวอน ข้าสืบข่าวมาแล้วว่าสถานศึกษาแห่งนี้ ให้เรียนแล้วไม่คิดเงิน แล้วมันเรื่องอะไรที่พวกเราต้องจ่ายเงินค่าเล่าเรียน ให้เผยเจออี้ด้วยเล่า แม่นางเผย ดูแลสถานศึกษาแห่งนี้อยู่ เรื่องค่าเล่าเรียนก็สมควรขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนาง ข้าเป็นแค่อาจารย์ที่ได้รับเชิญให้มาสอนเป็นการชั่วคราวเท่านั้น มิอาจก้าวเข้าไปก้าวก่ายได้ หวงฝูจี้ปลายตามองเคยโยจิน ด้วยสายตาไม่ชอบใจครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยอย่างเย็นชา ถ้าหากแม่นางคนไหนต้องการเรียนกับข้าก็ขอให้ชำระค่าเล่าเรียนให้ครบก่อน ข้าจึงจะยอมรับเข้าชั้นเรียนได้ ความหมายของคำพูดนี้ก็คือหากไม่จ่ายค่าเล่าเรียนก็จงไสหัวออกไป ได้ยินที่คุณชายหวงพูดแล้วใช่หรือไม่ บนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาเปล่าๆหรอกรีบๆจ่ายค่าเล่าเรียนมาให้ครบ ทำไมแล้วก็รีบไสหัวออกไปอย่ามารบกวนบรรยากาศการเรียนการสอน เผยจืออี้มองดูโคโยจินด้วยหางตากาที่จู่ๆมีพวกสตรีวิ่งมาเข้าเรียนกันจนกระทบการเรียนการสอนพวกเด็กๆแบบนี้ต้องเกี่ยวพันกับเคอโยจินอย่างแน่นอนถูกต้องรีบจ่ายมาไม่ฉะนั้นก็ไสหัวไป ป่าเจียวพูดเสียงดุดันมือเหยียดประตูเปิดผาง คนเหมือนกันรูปร่างหน้าตาท่าทางดูดีแบบเดียวกันแต่ศักดิ์ฐานะกลับไม่เหมือนกันคนหนึ่งเป็นนักแสดงคนหนึ่งเป็นสุภาพชนคนบางคนยอมควักเงินก้อนใหญ่เพื่อให้ได้ชมละครจากนักแสดงอีกทั้งยังตกเงินรางวัลให้นักแสดงหน้าตาอ่อนเยาว์ที่ท้องงิ้วอีกงิ้วเรื่องหนึ่งใช้เงินหลายสิบตำลึงแต่นักแสดงคนนั้นทำเงินได้มหาศาลดุจเดียวกันแต่ไม่ว่านักแสดงคนนั้นจะพูดอะไรคุยอะไรก็ไพเราะน่าฟังไปหมดแม้กระทั่งผายลมก็ยังหอมส่วนสุภาพชนที่เป็นครูสอนหนังสือนั้นหนังสือที่ถืออยู่ในมือกลับให้ความรู้สึกเหม็นเบื่อ แม้แต่เงินค่าเล่าเรียนตำลึงต่อวันสำหรับเข้ามาเรียนรู้วิชาเขียนอ่านในสถานศึกษาก็ยังตัดใจจ่ายไม่ลง เตาโตที่เอียงเก้าอี้อยู่ข้างเสาแซงว่าเหน็บเคอโยจิน หุบปากนะเตาโถ เคยโยจินฟังไม่ออกว่าเตาโตกำลังว่าเหน็บแนมตนเองแต่เพื่อมิให้เสียหน้าต่อหวงฟูจี้นางจึงกัดฟันบอกก็แค่เงินไม่กี่ตำลึงเท่านั้นไม่ใช่เรื่องที่คนชั้นต่ำอย่างเจ้าจะมาพูดมากได้ ต้องขออภัยแม่นางเคอด้วยแต่ที่ผู้น้อยพูดก็ไม่ใช่จะว่าอะไรพวกท่านแล้วพวกท่านจะพากันมาออกรับแทนทำไมกัน บรรดาสตรีที่ชื่นชมในตัวหวงฟูจี้หวังมาสร้างความประทับใจให้แก่เขาพอถูกเตาโตว่าเหน็บเอาแบบนี้ก็ชักมีสีหน้าปัญญากดวงหน้าซีดเผือดปานผักใบขาวเคยโยจินกัดฟันกรอดถลึงตาจ้องเผยจืออี้ที่ลอยหน้าลอยตาทวงเงินอย่างเครียดแค้นค่าเล่าเรียนวันละหนึ่งตำลึงแบบนี้มันขูดเลือดขูดเนื้อกันชัดๆนางไม่ได้เสียดายเงินหากแต่ไหนแต่ไรมานางก็ไม่ได้ชอบเรียนหนังสือการต้องมาจ่ายค่าเล่าเรียนราคาสูงลิบเช่นนี้มันทรมานใจกันเกินไปถ้าหากแค่สิบอีแปะนางยังพออนุโลมยอมไตร่ตรองดูบ้าง เดิมโคโยจินคิดจะหันหน้ากลับไปอยู่แล้วแต่อีกใจหนึ่งก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าอาจจะมีคนที่คิดแบบเดียวกันกับนางและมีสติที่ยอมจากไปไม่น้อยเมื่อนึกถึงตอนนี้คุณชายหวงก็จะเป็นของนางเพียงผู้เดียวเมื่อคิดมาถึงตรงนี้แววตาของเคอโยจินก็สว่างวาบขึ้นแล้วควักเงินสามสิบตำลึงออกมาด้วยความยินดี ค่าเล่าเรียนสำหรับหนึ่งเดือน เจ้านับให้ดี เวลานี้เจ้าไม่มีสิทธิ์ไล่ข้าไปแล้ว หนึ่งเดือน เจ้าแน่ใจนะว่าจะมีความอดทนเรียนที่นี่ได้ถึงหนึ่งเดือน จริงๆค่าเล่าเรียนจ่ายแล้วไม่คืน เจ้าคิดดูให้ดี เผยจืออี้เตือนอีกฝ่ายด้วยความหวังดี ด้วยเกรงว่าเคยโยจินจะเสียแรงเปล่า ข้าคิดดีแล้ว เคยโยจินแผดเสียงใส่อีกฝ่ายอย่างโกรธ ก่อนเดินกระแทกเท้า เข้าไปนั่งที่นั่งแถวหน้าสุด และไล่เด็กๆที่อยู่ข้างๆ ให้ถอยออกไป สตรีนางอื่นล้วนมีสีหน้าปั้นยาก หลังจากสบตากันอยู่พักใหญ่ในที่สุด ก็มีสองสามคนที่กัดฟัน ยอมหยิบถุงเงินขึ้นมานับเงินส่งให้เผยจืออี้อย่างไม่เต็มใจเลยสักนิด ขณะที่มีอีกหลายคนที่ได้แต่ขบกรำและเดินออกจากสถานศึกษาไป อย่างไม่เหลียวหลังกลับมามอง หวงฝูจะเห็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมด ตั้งแต่จำนวนคนที่ส่งเสียงเจียวจ้าวลดน้อยลง และท่าทางหมายมั่นปั้นมือของเหล่าแม่นางที่ยอมเฉือนเนื้อตนเอง จ่ายเงินค่าเรียนออกมาแล้วก็รู้สึกขำ หลังทุกคนเร่งเข้าประจำที่เรียบร้อย เขาก็เริ่มต้นสอนต่อ เผยเจืออี้ที่กอบโกยจนสมใจแล้วก็เอาแท่งเงินในมือออกมานั่งนับ อย่างสุขสำราญที่นั่งแถวหลังสุด นางคิดเอาไว้แล้วว่าเงินจำนวนนี้ส่วนหนึ่งจะให้เป็นค่าแรงของหวงฝูจี้ ส่วนหนึ่งจะให้อาจารย์หลี่ในช่วงที่ภรรยาอยู่ไฟ ถือเสียว่าเป็นของขวัญจากนักเรียนใหม่ ส่วนหนึ่งทำมาเป็นค่าอาหารและค่าใช้จ่ายจิปาถะของสถานศึกษา โดยที่ตนเองจะไม่เก็บงำเอาไว้แม้แต่อีแปะเดียว เมื่อนางแบ่งสรรเสร็จเรียบร้อย หวงฝูจี้ก็สอนเสร็จพอดี นางได้ยินเสียงเขาสั่งการบ้านส่วนของวันนี้แก่เหล่านักเรียนด้วยท่าทีสุขุมจริงจัง การบ้านวันนี้ให้ทุกคนขับไปคัดลายมือมา คนที่อายุเจ็ดขวบลงไปคัดหนึ่งชุด อายุสิบขวบลงไปให้คัดห้าชุด อายุสิบสี่ลงไปให้คัดสิบชุด อายุสิบห้าขึ้นไปให้คัดสามสิบชุด ส่งวันพรุ่งนี้ห้ามคนอื่นช่วยทำแทน หาไม่ข้าจับได้ จะลงโทษให้คัดเพิ่มอีกห้าสิบชุด เข้าใจหรือไม่ สิ้นเสียงสั่งของเขาก็มีเสียงโอดครวญขึ้นทันที เผยจืออี้หันไปมองหวงฟูจี้ที่สั่งการมาด้วยสีหน้าเย็นเยียบอย่างคาดไม่ถึง นี่นางฟังผิดไปหรือไม่ อายุสิบห้าขึ้นไปให้คัดสามสิบชุด ซ้ำยังไม่ให้คนอื่นช่วยเขียนแทนอีก ถ้าหากให้คนอื่นช่วยเขียน จะถูกลงโทษให้คัดเพิ่มอีกห้าสิบชุด แบบนี้มันจงใจเล่นงานหญิงสาวอย่างพวกเคยโยจินชัดๆ ทำเอาพวกนางตกใจกันแทบตาย ดูท่าวันพรุ่งนี้คงไม่มีใครกล้าโผล่มาสถานศึกษาให้เผยจืออี้ขูดเลือดขูดเนื้ออีกแน่ ดูไม่ออกเลยว่าที่แท้ จีสารซึ่งเป็นคุณชายผู้อ่อนโยนเคร่งครัด จะมีด้านมืดแบบนี้อยู่เหมือนกัน ฝนตกหนักตลอดทั้งคืนจนฟ้าสว่าง ก็ยังไม่มีวี่แววว่าฝนจะหยุดตก เผยจืออี้ที่เดิมคิดจะไปสวนสมุนไพรเพื่อดูว่าสมุนไพรโตแค่ไหน จึงจำเป็นต้องล้มเลิกความคิดไป คุณหนู วันนี้ท่านคิดจะออกไปไหนหรือขอรับ เตาโตถามเผยจืออี้ที่มองดูสายฝนที่เทกระหน่ำไม่หยุดอยู่นอกตัวบ้าน เจ้าไปเตรียมรถม้าเอาไว้ ข้าจะไปคุยกับคุณชายหวงที่สถานศึกษา ดูสิว่าเขาจะยอมรับนักเรียนโคงอย่างเจ้ากับป่าเจ้าหรือไม่ หญิงสาวทำท่าคิดเล็กน้อย แต่พอเห็นเตาโตที่มีสีหน้ากระตือรือร้นขึ้นมา ก็พูดยิ้มยิ้มเสริมๆขึ้นมาอีกหนึ่งประโยค แล้วก็ดูด้วยว่ายังเก็บค่าเล่าเรียนเพิ่มได้อีกหรือไม่ พอได้ยินว่าเผยจืออี้จะยอมฝ่าฝนไปเพื่อเรื่องของเขากับป่าเจียว เตาโตก็รู้สึกซาบซึ้งใจ รีบพยักหน้าแดงๆอย่างดีใจ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้เลยขอรับ เผยจืออี้ยิ้ม ขณะมองตามเตาโตกับป่าเจียว ที่ดีอกดีใจแทบบ้าไปแล้ว สมัยเด็กๆบริวารสองคนนี้ของนาง เคยได้เรียนหนังสือจนถึงอายุสิบสอง ก่อนออกมาทำงานที่บ้านของนาง เมื่อวันหลังจากที่พวกเขาตามนางไปสถานศึกษา จู่ๆก็บอกว่าอยากกลับไปเรียนเพิ่มเติมอีก จะได้มีความรู้เพิ่ม และอ่านหนังสือได้มากขึ้นด้วย การเรียนเป็นสิ่งที่ดี ด้วยเหตุนี้เผยจืออี้จึงอนุญาต ให้พวกเขาสองคนมีความรู้มากเข้าไว้ ต่อไปจะช่วยงานนางได้มากขึ้น และช่วยนางดูแลสวนสมุนไพรได้มากขึ้นด้วย เช่นนี้เผยจืออี้ย่อมยินดีอยู่แล้ว เพราะสายฝนที่เทกระหน่ำทำให้มาถึงสถานศึกษา ตอนที่ทุกคนเข้าเรียนกันไปหมดแล้ว วันนี้มีคนมาไม่มากนัก โดยเฉพาะพวกที่แอบอ้างตนเองว่าอยากเรียนหนังสือ อยากพวกหญิงสาวที่หวังมาตกเขยเต่าทองคำ พวกนางก็ไม่มีเงามาให้เห็นอีก กลยุทธ์ถอนฟืนใต้กระทะของหวงฟูจี้ ได้ผลลัพธ์ดีเกินคาด สามารถทำให้พวกหญิงสาวตื่นหนีไปได้ในครั้งเดียว ทว่ายังมีคนที่ยังไม่ยอมแพ้ ตัวอย่างเช่นเคอโยจิน เห็นกระดาษที่ใช้คัดตัวหนังสือเต็มนั่นเป็นปึกแล้ว คิดไม่ถึงจริงๆว่านางจะคัดออกได้ถึงสามสิบชุด ช่างน่าเลื่อมใสโดยแท้ เคยโยจิน ดูไม่ออกเลยนะว่าเจ้าจะคัดได้ถึงสามสิบชุดจริงๆ ทำไม สงสัยข้าหรือ เคยโยจินกวาดตามองดูคู่กรณีด้วยสายตาไม่ยีหละแวบหนึ่ง เจ้าคงไม่ได้คิดจะฝ่าฝนมาเก็บค่าเล่าเรียนอีกใช่หรือไม่ ก็ข้าจ่ายหมอไปทั้งเดือนแล้วนี่นะ ข้าต้องเก็บค่าเล่าเรียนอยู่แล้ว แต่ที่ข้ามาวันนี้ไม่ใช่เพราะจะมาเก็บค่าเล่าเรียนหรอก แล้วฉันนั้นจะมาทำไม เคยโยจินมองอีกฝ่ายอย่างระแวงว่าเผยจืออี้จะเข้ามานั่งเรียนด้วยอีกคนหนึ่ง แล้วมันเรื่องอะไรของเจ้าเล่า เผยจืออี้มองเคยโยจินที่มีท่าทีพร้อมรบด้วยสายตาขบขัน แต่เคยโยจินยังคงจ้องเผยจืออี้ด้วยสายตาระแวดระวัง ด้วยเกรงว่าถ้าหากอีกฝ่ายมานั่งเรียนด้วยวันนี้จะแย่งชิงความโดดเด่นของนางไปจนหมด หากเผยจืออี้ก็เพียงแค่เลิกคิ้วอย่างไม่คิดจะตอบคำถามของเคยโยจินเลยสักนิด วันนี้นางพาป่าเจ้ากระเตาโตมากราบอาจารย์ แต่ก่อนหน้าที่หวงฟูจี้จะยอมรับทั้งสองเป็นศิษย์ นางยังไม่อาจพูดอะไรได้ ไม่เช่นนั้นหากสถานการณ์ไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง พวกนางอาจถูกเคยโยจินที่ชอบมองคนอื่นอย่างดูถูกเยาะหยันเอาได้ มินานร่างสูงเพรียวสง่าในชุดเสื้อยาวสีฟ้านวลของหวงฟูจี้ก็เดินเข้ามาในห้องเรียน ทันทีที่เคยโยจินเห็นชายในดวงใจ นางก็รีบพาหลานเข้าไปหาเป็นคนแรกพร้อมกับส่งการบ้านทั้งปึกไปให้เขาโดยหวังว่าจะได้รับคำชมจากชายหนุ่ม คุณชายหวงนี่เป็นงานที่ข้าจุดตะเกียงทำทั้งคืนเชียวนะท่านดูสิว่ามีข้อผิดพลาดอะไรหรือไม่ สีหน้าของเคอโยจินเต็มไปด้วยความตื่นเต้นสายตามองจ้องไปที่หวงฟูจี้ด้วยแววตาละลิระยับเป็นความหมายว่ารีบชมข้ารีบชมข้าบอกว่าข้าเก่งกาจขนาดไหน ในตากระจ่างใสฉายแววเย็นเยียบของหวงฟูจี้กว่าตามองการบ้านที่พลิกเปิดอยู่ในมือของเคอโยจินอย่างเงียบๆแวบหนึ่งก็จะเอ่ยเสียงเย็นชา กลับไปคัดใหม่ห้าสิบรอบเพราะเจ้าใช้ให้คนอื่นคัดแทน ดังนั้นจึงลงโทษให้คัดใหม่อีกหนึ่งร้อยรอบ ใบหน้าอวบอุ่มของเคอโยจินราวกับปรากฏรอยปีแตกขึ้นมาในพริบตาเพราะนางยังไม่วายแก้ต่างให้ตนเอง คุณชายหวงนี่ข้าเขียนเองจริงๆนะ หวงฟูจี้รับการบ้านของนางมาสุ่มเปิด เจ้าใช้ให้คนอื่นเขียนแทนอักษรนั้นเขียนให้สวยมากเขียนให้เละเทะง่ายการบ้านสามสิบแผ่นที่อยู่ในมือเจ้านี้มีลายมือของคนถึงสี่คนแต่ไม่มีที่เจ้าเขียนเองเลยสักนิด ชายหนุ่มตำหนิออกต่อหน้าทุกคนอย่างไม่มีการไว้ไมตรีสักนิดยังมีอีกผู้น้อยเป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่ที่นี่ต่อไปขอให้แม่นางเคอเรียกผู้น้อยว่าอาจารย์ด้วย เสียงหัวเราะครื้นเครงดังขึ้นทันทีเคยโยชินอับอายจนโกรธไปเรียบร้อยแล้วนางหันไปตวาดใส่พวกเด็กๆที่อยู่ด้านหลังยังโมโหจัดหัวเราะอะไรกันถ้าขืนยังหัวเราะอีก ระวังข้าจะให้ท่านพ่อไล่ญาติพวกเจ้าที่ทำงานที่บ้านข้าออกให้หมด แม่นางเคอสถานศึกษา ไม่ใช่สถานที่ที่เจ้าจะมาอวดเบ่งบารมีได้ถ้าหากเจ้าระงับอารมณ์ของตนไม่อยู่ก็เชิญไปหาที่เรียนใหม่เถิด หวงฝูจี้พูดเสียงเย็นอย่างไร้รอยอาลัยเมื่อถูกดูหมิ่นเป็นครั้งที่สามเคยอยู่จินที่ไม่เคยได้รับความลำบากหรือว่าถูกหยามเกียรติมาตั้งแต่เล็กจนโตกระฉุนขาดถึงขนาดปาการบ้านใส่มือพวกเด็กๆที่ไม่รู้อิโนอิเนก่อนวิ่งร้องไห้โฮโฮออกไปทันที พวกเจ้าทุกคนเก็บกระดาษบนพื้นขึ้นมาแล้วออกไปที่ห้องครัวด้านหลังให้แม่ครัวใช้เป็นเชื้อไฟและรีบกลับมาเราจะได้เริ่มเรียนกันพวกนักเรียนจึงแยกกันไปเก็บกระดาษที่กระจายอยู่บนพื้นเพื่อนำไปใช้ที่ห้องครัวด้านหลังหวงฟูจี้เลิกคิ้วมองเผยจืออี้และชำเลืองไปทางเตาโตกับป่าเจียวที่ยืนสีหน้าตื่นเต้นอยู่ด้านหลังหญิงสาวไม่ขอให้เขาได้เอ่ยปากถามเผยจืออี้เป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นก่อนคุณชายหวงไม่ทราบว่าท่านพอจะรับเด็กนักเรียนที่เลยวัยสักหน่อยได้หรือไม่ เจ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าเป็นเตาโตกับป่าเจียวพอได้หรือไม่เมื่อชาติก่อนนางได้รับการศึกษาระดับที่เรียกได้ว่ารู้ครอบจักรวรรดิไปแล้วเทียบกับคนยุคโบราณที่ใส่ซื่ออย่างพวกเขาองค์ความรู้ของนางย่อมมีมากกว่าเผยเจียอี้ไม่ได้อวดโม้แต่ต่อให้หวงฝูจี้คิดจะเป็นอาจารย์ของนางจริงๆเกรงว่าเขายังมีคุณสมบัติไม่พอ การเรียนไม่ได้แบ่งแยกอายุ ขอเพียงพวกเขามีจิตใจคิดศึกษา ก็เข้ามาเรียนได้ข้ายินดีต้อนรับเสมอ ชายหนุ่มผงกศีรษะ แต่พวกเขาสองคนเป็นองครักษ์ของเจ้า ถ้าหากเจ้าให้เขามาเรียนหนังสือ แล้วเรื่องความปลอดภัยของเจ้าเล่า วางใจเถิด ยังมีบิดาของเตาโตช่วยขับรถมาให้ข้าได้ และฝีมือหมัดมวยของท่านลุงเตาโตเอง ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ได้ยินนางพูดเช่นนี้หวงฝูจี้จึงค่อยวางใจ เช่นนั้นข้าไม่รบกวนการสอนของท่านแล้ว ข้าจะไปดูลูกของอาจารย์หลี่ที่ด้านหลังสถานศึกษาก่อน ท่านแม่ให้ข้าเอาเนื้อหมูกับเนื้อไก่บ้านอีกหลายตัว มาให้อาจารย์หลี่บำรุงภรรยา ต้องรีบเอาไปให้ตอนที่ยังสดๆ พูดจบเผยจืออี้ก็หายตัวลับไปจากสายตาของหวงฝูจี้ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ